สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอดโจ FC หลาน้อยเองครับ สวัสดีครับ พี่น้องตอนแรงๆนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ แรงๆนะครับในวันที่ 18 <coughs> มีนาคมนะครับ 2568 นะครับ แรงๆหลังจากเลิกการเลิกงานครับพี่น้อง FC ก็มาทักทาย พี่น้อง FC นะครับหลังจากที่คลิปช่วงบ่ายๆนะครับ หนุ่มสอก็ได้ลงคลิปหนึ่งไปแล้ว ช่วงแรกนะครับกลับมาทักทายพี่น้องในอีก ต่อในอีกคลิปหนึ่งนะครับ กะ แรกนี่ก็สิมาเว้าเกี่ยวกับ คิวการคิวงานนะครับของทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับแล้วก็ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มื้อนี้นะครับสิมาเว้าถึง เกิดอะไรขึ้นครับเกิดหยังขึ้นกับ สาวน้อย2หรือว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ เป็นหยังจังมีการ ยกเลิกด่วน ยกเลิกคิวการคิวงานนะครับได้ยกเลิกด่วนนะครับ ในมา คุยกันนะครับ ในประเด็นนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับคือได้ยกเลิกด่วน เพราะว่า ทีมงานนะครับเมื่อคืนนี้งานที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเล่นอยู่ อำเภอเมือง หนองคายนะครับ สถานที่พี่น้องคงสิฮู้กันดีนะครับว่าอยู่ไสอำเภอเมืองหนองคายเมื่อคืนนี่ซึ่ง นะครับผู้จัดก็เป็นคนเดียวกันนะครับที่จะจัด ทั้งสาวน้อย1สาวน้อย2นะครับของเมื่อคืนนะครับ แล้วทีนี้ ทีมงานนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถเวทีรถคอนวอยศิลปิน ก็เดินทางไปถึงหน้างานสำหรับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เพราะว่าเบิ่งหลายๆคลิปเมื่อวานนะครับหลายๆช่อง นะครับเพิ่นก็ได้สัมภาษณ์ทางผู้จัดอยู่นะครับ ก็ว่าจะ มีต่ออีกวันนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยเหตุผลประการใดนะครับก็ เลยมาบอกมาจากัน หรือพี่น้อง FC มีข้อมูลก็เม่นมาคุยกันในคลิปนี้นะครับคลิปนี้กับ ที่หนุ่มซอยขึ้นก็เพื่อให้กำลังใจกับ ศิลปิน นะครับในองค์กรสาวน้อยสองเฮาเรือลำเพลินโชว์ นะครับ เพราะ หลายๆขั้นกลับไปฮอดแล้วเด้ครับว่าเบิ่งคลิปปอมแปมเนาะครับเนาะ คลิปปอมแปมผมเบิ่งคลิปปอมแปมที่มาหาพ่อการชัยนะครับตอนแรกน้องไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเพิ่นจะ ก็นอนพักผ่อนหน้างานพอเมื่อคืนปอมแปมก็อยู่หน้างานกับ ถ่ายคลิป วงหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีงานนะครับก่อนหน้านั้นเพิ่นก็บ่มีงานนะครับเพิ่นก็ พักเป็นวันพักเพิ่นก็เลยมาถ่ายคลิปอยู่วงหนึ่งแล้วก็ทีนี้เพิ่นก็กะสินอนต่อเพื่อสิขึ้นงานตอนแรกมื้อนี้ นะครับก็ ไปเห็นในแอปฟ้า ปอมแปมมาแต่บ่เห็นในแอปฟ้านะครับ คือสินอนอยู่หน้างานนั่นล่ะครับ นอนก็สิบ่มารู้ข่าวอีกทีหลังแล้ว พอดีเพิ่นเบิ่งเฟซก่อนนอน ที่นี่เห็นเพิ่นก็ว่าอยู่ แต่รถหางเครื่องนะครับ แดนเซอร์ก็เดินทางมาจะถึงอุดรแล้วนะครับ จะถึงอุดร ถึงอุดรเลยแหละ เพราะว่าปลายทางมันคือหนองคายเนาะ งานที่หนองคาย เพราะว่าแดนเซอร์ก็เดินทางออกจากบ้านพัก มาจากโกสุมบ้านแพงนะครับ ส่วนรถเวทีคอนวอยก็ไปฮอดแล้วนะครับ ศิลปินหลายคนก็ฮอด อย่างน้องฟิล์มนะครับ เห็นในของช่องปอมแปม น้องเล่ก็ว่าพระเอกไอ้ฮอตดี้นะครับ พระเอกฮอตดี้นะ หน้าของน้องฟิล์มนะ เพิ่นบ่สำบาย เพิ่นลานะครับ เพิ่นลา เพิ่นป่วย ฟิล์มก็นั่งรถประจำทางมานะครับ ก็ต้องยกเลิก อันนี้ถือว่าในคลิปนี้ก็เป็นการให้กำลังใจกันนะครับ ให้กำลังใจกับศิลปิน คอนวอย พนักงานทุกแผนก ทุกตำแหน่งนะครับ เอา จั่งใดก็ถือว่าส่งกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ส่วนปอมแปมลาวก็ว่าก็จะถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ <coughs> มีค่าใช้จ่ายนะครับ น้องๆเพิ่นก็ต้องอย่างน้อยก็ได้เฮ็ดคลิป ถ่ายคลิป เพิ่นก็สิพอได้มีรายได้จากทางยูทูบนะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ไปรับชม ติดตามรับชมนะครับ ชมคลิปให้กับทางศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คลิปนี้ทางหนุ่มสอก็หลังจากเลิกงานนะครับ ก็ทำคลิปมาเว้ามาจา ถามข่าว มีข่าวมีคราวก็มาพูดมาคุยกัน โอ้ ก็ถือว่าแทบช็อกคือกันล่ะครับ เพราะว่ามันเหตุการณ์เนาะครับ บางเทื่อเฮาก็บ่รู้ว่าเหตุผลประการใดนะครับ เหตุผลประการใดนั้นนะครับ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันนะครับ มาเว้ามาจาคิวการคิวงาน เพราะว่านู่นล่ะครับ อีกคิวนะครับ ถ้าดูตามคิวงานของลำเพลินโชว์นะครับ เดี๋ยวผมเข้านี่ ถ้าอีกคิวงานก็นู่นแหละครับ วันที่ 18 เนาะ อีก 2-3 มื้อเลยครับ ก็งานที่นครพนมนะครับ นครพนมแล้วก็สกลนครนะครับ เพราะว่าถ้าในตามตารางใน Google นะครับ คิวงานของเดือนมีนานะครับ ก็จะเป็นวันที่ 24 มีนาก็ อันนี้มีนา 68 นะครับ 24 มีนาก็บ้านหนองสัง ตำบลหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ วันที่ 25 บ้านหนองบอ ตำบลไม้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ แล้วก็วันที่ 29 วัดทุ่งศรีเจริญ ตำบลแก่งโดมบ่ครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้จัดพี่อาร์ต สว่างวีระวงศ์นี่ โอ้โห เคยไปอยู่ ผมเคยไปอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเคยไป สว่างวีระวงศ์นี่อยู่หน้าที่ว่าการ เคยไปอยู่ แต่อันนี้อยู่วัดครับ วัดทุ่งศรีเจริญ แล้วก็ที่ 30 บ้านขวาวครับ บ้านขวาว ตำบลสุขสวัสดิ์ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ไพรบึงนี่เพิ่นก็เป็น FC สาวน้อยเด้ครับ FC สาวน้อย FC สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เอา นี่คิวการคิวงานของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ในคลิปนี้ก็มาเว้ามาจากันกับพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นนะครับ กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ คิวงานต้องยกเลิกด่วนนะครับ ด่วน ยกเลิกด่วน ก็เลยถือว่าเป็นคลิปมาให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ มาให้กำลังใจทีมงาน เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งหลักไป ส่วนหนึ่งก็ไปตั้งแต่มื้อวานนะครับ เพราะว่าเขามาหาสาวน้อย เมื่อคืนก็เห็นน้องฟ้าใสนะครับ น้องฟ้าใสก็ไปหาเอื้อยเพิ่น เพิ่นไปสองมื้อต่อกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆ เพิ่นก็ไปหาเอื้อยเพิ่นสองมื้อนะครับ มื้อนี้บ่แน่อุดรนี่ก็อาจจะไป น่าจะไปอีก เดี๋ยวผมจะได้ตามเบิ่งคลิปเนาะ น้องฟ้าใสก็ไปหาพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ สองมื้อนะครับ ไปถ่ายคลิป ไป มื้อแรกเพิ่นก็ไปได้เสื้อ ซื้อเสื้อนำเอื้อยเพิ่นสีแดงบ่ มื้อสองน่าจะสีเขียวนะครับ ถ้าจำบ่ผิด เอาจั่งใดพี่น้อง เม้นให้กำลังใจกันนะครับ FC สาวน้อยเฮา สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC ศิลปินทุกๆท่าน มื้อนี้สาวน้อยเฮานะครับ เล่นที่กุดจับกลับมาอีกรอบงานฟรีนะครับ งานฟรี เห็นคลิปเบิ่งทั้งคลิปพ่อกานต์ชัย เบิ่งทั้งคลิปช่องหลัก ก็ปูสาดจองที่จับจองอาญะแล้วครับพี่น้อง เอา แลงนี้ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ